มีชุดหลวงพ่อแพรมาให้ชมหนึ่งชุดนะครับ สมเด็จจะเป็น3องค์นี้จะเป็นแพร5,000นะครับ นี่เป็นหลังรูปเหมือนปี2509นะครับ นี่เป็นปิดตาปี2534นะครับ ปิดตาจัมโบ้นะครับ ปี2534จะมีเม็ดไข่ปลาตรงเท้าเนี่ยนะครับ เดี๋ยวดูทีละองค์ครับ อันนี้เป็นปกเนื้อนวะนะครับ อันนี้จะเป็นแพร5,000นะครับ ปี2534นี่ มีหมึกปั๊มด้วยนะครับ นี่ ขี้ปิ้นแพร5,000จะเยอะๆแบบนี้นะครับ นี่ ขี้ปิ้นจะเยอะๆแบบนี้ อันนี้มีกระเทาะนิดนึงนะครับ ข้างบนจะเป็นตะกรุดฝังตะกรุดทองคำเนี่ยตรงนี้นะครับ ฝังตะกรุดทองคำ นี่ตรงนี้ นี่ตัวบังคับบล็อกจะเป็นเส้นๆแบบนี้นะครับ มีทุกองค์นะครับ ตัวบังคับบล็อก มาพร้อมกล้อง เห็นไหมขี้ปิ้นจะเยอะครับ อันนี้ปิ้นแล้วก็หัก ปิ้นแล้วก็หักไป เนื้อใบลานนะครับ เนื้อดำ เนี่ยขี้ปิ้นขอบ ฝั่งขวาเนี่ยจะเยอะนะครับ นี่ก็ตัวบังคับบล็อกนะครับ นี่ตะกรุดทองคำจะอยู่ด้านบนนะครับ ข้างล่างจะเป็นตะกรุดเงินกับนาคนะครับ นี่เป็นเนื้อเกสร เห็นไหม ขี้ปิ้นด้านบนจะเยอะนะครับ แผล5,000นี่ขี้ปิ้นขอบด้านขวาเนี่ยก็จะเยอะ ตัวบังคับบล็อกนะครับ เทียบให้ดู3องค์นะ จะมีเส้นบังคับบล็อก เห็นไหมด้านบนนะครับ ฝั่งซ้ายมือองค์พระขวามือเรา นี่ด้านบนนะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับแพร5,000แพร5,000อันนี้เป็นปิดตาจัมโบ้รุ่นพิเศษปี2534นะครับ จะมีเม็ดไข่ปลาตรงเท้าเนี่ย1เม็ด เนื้อเกสรมีเนื้อเกสรมีเนื้อใบลานนะครับ เนื้อดำ ตาหมึกนะครับ ฝังตะกรุด ปิดตาจัมโบ้นะครับ อันนี้จะเป็นสมเด็จปี 2509 หลังรูปเหมือนนะครับ ปีลึกนะครับตรงนี้ปี 09 เส้นบังคับบล็อก ตรงนี้ก็จะเป็นปกนะครับ รุ่น 91 ปี เนื้อนวะนะครับปี 2537 แท้ทันหลวงพ่อแพรทั้งหมดเลยนะครับ ปี 2537 โอเคครับ